ก่อนที่จะซื้อหุ้นนะครับสำหรับผมเนี่ยจะดูอะไรบ้าง ผมเนี่ยไม่ได้ดูแค่ว่าดูกราฟอย่างเดียวว่าเอ้ยกราฟเนี่ยมันสามารถซื้อได้แล้ว หรือว่าดูพื้นฐานหุ้นอย่างเดียวดูจากข่าวอย่างเดียวนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะดูทั้ง 2 อย่างควบคู่กันไปเลยอ่ะทีเนี้ย criteria ที่ผมจะใช้สำหรับการคัดหุ้นแล้วก็การซื้อหุ้นเนี่ยมันมีอยู่ 4 ข้อด้วยกัน ข้อที่1เนี่ยหุ้นจะต้องเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนครับ ขาขึ้นอย่างชัดเจนคืออะไรขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ มันคือการที่ราคาหุ้นเนี่ยมันวิ่งขึ้นอยู่เหนือเส้น moving average 50 วัน เราไปดู example กันเลยดีกว่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับ AMR เนี่ย การที่หุ้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ผมจะใช้ indicator moving average นะครับอ่ะผมจะใช้ 50 วันและก็ 200 วันนั่นเอง 50 วันของผมเนี่ยจะเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นสีเขียว แล้วก็ 200 วันจะเป็นเส้นสีแดงครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น 50 และ 200 ครับ 50 เนี่ยมันบอกถึงว่าการวิ่งของราคาในระยะกลางเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วระยะยาวมันเป็นยังไงสำหรับ 200 นะครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเห็นนะครับ ราคาเนี่ยมันตกลงมามากใช่ไหมทำให้เส้น moving average 200 วันเนี่ยมันตามราคาไม่ทัน ราคา การที่ หุ้นเนี่ยขึ้นเป็นการที่หุ้นเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนครับ ราคาจะต้องอยู่เหนือเส้น 50 วันและ 200 วัน และเส้น 50 เนี่ยจะต้องอยู่เหนือเส้น 200 ด้วยนะอ่ะ อย่างอันเนี้ยตรงเนี้ยไม่ใช่นะครับ คือมันขึ้นมาก็จริงอ่ะ แต่ว่าเส้น 200 มันยังอยู่เหนือใช่ไหม เราต้องให้เส้น 200 อยู่ข้างใต้นะครับ และเส้น 50 วันก็ต้องอยู่ข้างใต้ราคาเหมือนกัน อ่ะ มันก็ต้องเป็นช่วงนี้ใช่ไหมถึงจะเริ่มเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน อ่ะ เนี่ยขึ้นมาแล้วเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนละ ข้อที่ 2 ก็คือหุ้นนั้นเนี่ยควรจะอยู่ในฐานราคาต้นๆนะครับ ฐานที่ 1 หรือฐานที่ 2 นะครับ เพราะว่าในหุ้นเนี่ยการที่มันเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนครับ มันจะมีอยู่ประมาณสัก 3 ฐาน 4 ฐานมันถึงจะแบบหมดรอบแล้วก็ร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะเริ่มเล่นตอนที่มันอยู่ต้นๆรอบนี่แหละ ฐานที่ 1 ฐานที่ 2 มาดูกันว่าฐานเนี่ยดูยังไงนะครับ ฐานเนี่ยมันก็คือการที่ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาจากเส้น moving average 50 วันและ 200 วันแล้ว อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ ก็คือนับจากตรงนี้นะ ทีเนี้ยจุดซื้อแรกนะครับ จุดซื้อแรกก็คือปุ๊บมันก็คืออยู่แถวๆนี้ อย่างเงี้ยเราจะนับเป็นฐานที่ 1 มันคือการที่มัน swing sideway ข้างออกข้างนะครับ เนี่ยวิ่งออกข้างปุ๊บ และสามารถซื้อได้ อันนี้นับเป็นฐานที่ 1 นะครับ อันนี้นะครับมันเป็น pullback แล้วก็นับเป็นฐานที่ 1 เหมือนกันนะทีเนี้ยมันขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม แล้วมันก็มาสวิงอันนี้อีกรอบหนึ่ง อ่ะตัวนี้เป็น cup and handle นะครับ เห็นไหมตรงนี้เป็น cup and handle ปุ๊บ แล้วก็ break ตรงนี้นะครับก็คือฐานที่ 2 เพราะว่าเราสามารถซื้อที่จุดแถวๆนี้ได้ถูกปะ เนี่ยมันคือการ swing sideway ออกข้างรอบที่ 2 อย่างนี้ครับนับว่าหุ้นตัวนี้ยังอยู่ใน stage ที่ 2 และอยู่ในฐานที่ 2 ด้วย ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยมันวิ่งแบบดำผุดดำว่ายอ่ะเราก็เลยจะไม่นับว่ามันเป็น stage ที่2นะครับในช่วงนี้นะในช่วงนี้เห็นไหมพอมันขึ้นมาปุ๊บอ่ะเหมือนจะดีนะแล้วก็ร่วงลงมา ปุ๊บขึ้นมาเหมือนจะดีแล้วก็ร่วงลงมาใหม่ อ่ะทีเนี้ยตรงนี้นะครับมันสามารถวิ่งเบรกผ่านแนวทั้งหมดแนวต้านใหญ่ทั้งหมดไปได้เนี่ย แล้วก็มาทำฐานตรงนี้นะครับฐานตรงเนี้ยถือว่าเป็นฐานที่1ของขาขึ้นรอบแรกเห็นไหม เป็น stage ที่ 2 ก็คือเป็น stage ขาขึ้นแล้วนะแล้วก็นับเป็นฐานที่ 1 ตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับกราฟแบบนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเป็นหุ้นที่ดีแล้วนะสำหรับเรื่องของเทคนิคนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของ Fundamental กันบ้าง เรื่องของ Fundamental ครับผมจะให้ความสำคัญกับเรื่องงบการเงินเป็นใหญ่นะเพราะว่า บางทีเนี่ยต่อให้ธุรกิจมันดีมากแค่ไหนเนี่ยแต่ว่างบการเงินมันไม่ดีอ่ะสุดท้ายราคามันก็ไม่ขึ้นนะครับ การที่งบการเงินดีนะครับสำหรับผมก็คือรายได้และกำไรเนี่ยควรจะ มีการเติบโตเทียบกับ quarter เดียวกันของปีที่แล้วอ่ะอย่างเช่นตอนนี้มันเป็น quarter 4ใช่ไหมของปี 2021 เราก็ต้องไปเทียบกับ quarter 4ของปี 2020 เนี่ยว่ามันเติบโตต่างกันมากแค่ไหนสำหรับผมเนี่ยให้ต่ำสุดอยู่ที่ 20% นะครับหมายความว่ารายได้และกำไรของไตรมาสล่าสุดเนี่ยมันควรจะมากกว่าไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยอยู่ 20% สมมุติว่าปี 2020 เนี่ยได้อยู่ 100 ล้านบาท quarter ล่าสุดเนี่ยควรจะอยู่ที่ 120 ล้านบาทอะไรประมาณนี้ครับก็คือต้องมากควรจะมากกว่า 20% นะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันบวกแค่ 5% 10% เนี้ยถือว่าแทบจะไม่ได้เติบโตนะครับมันก็จะไม่ใช่หุ้นที่เป็น growth stock ไม่ใช่หุ้นที่มันจะทำกำไรให้เราได้มากมายนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับข้อที่4เนี่ยก็คือจุดซื้อของเราเนี่ยควรจะมีความเสี่ยงที่ต่ำนะครับความเสี่ยงที่ต่ำก็คือในช่วงราคาที่มันสวิงราคาอยู่ตรงช่วงสุดท้ายเนี่ยมันควรจะมีความกว้างไม่เกิน 10% นะครับอ่ะมันก็คือเหมือนจุดแนวต้านกับแนวรับเนี่ยมันควรสวิงกันอยู่แค่ไม่เกิน 10% นั่นเอง ตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยมันทำ cup and handle ใช่ไหมแล้วตรงนี้เนี่ย มันสวิงอยู่ที่ 7.5 ประมาณ 8% นะครับตรงช่วงนี้ 8% เสร็จแล้วมันเบรกขึ้นไปปุ๊บถือว่าดีนะตรงนี้ volume ก็ซื้อดีนะครับแต่ว่ามันเบรกไม่ผ่านนะครับแล้วก็ลงมาแล้วก็เป็น reversal นะครับ ทีนี้มันทำฐานอีกรอบหนึ่งตรงนี้เราก็มาดูที่ตรงเนี้ยว่ามันสวิงอยู่แค่ไหนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ที่ 6% ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดซื้อของเรานะครับ จุดซื้อของเราคือวันนี้เลย วันที่เขียวเบรกนี้ เห็นไหม ปุ๊บ แล้วมันก็มี volume เข้าซื้อด้วย จุดสำคัญก็คือจุดที่มัน break out ออกไปเนี่ย มันควรที่จะมี volume เข้ามาซื้อเยอะนะครับ เพราะว่ามันหมายถึงว่ามีแรงเข้ามารองรับอ่ะ มีกองทุน มีสถาบันเข้ามารองรับการซื้อนี้นะครับ มันจะทำให้ราคาเนี่ยมันสามารถวิ่งขึ้นต่อไปได้ แต่ถ้าแบบ volume มันน้อยเนี่ย มันก็คือเหมือนกับเป็น retail ที่มาแบกราคาอย่างเงี้ย อาจจะทำให้ราคาวิ่งขึ้นไปได้ไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ 4 ข้อที่ผมใช้สำหรับการซื้อหุ้น 1 ตัวนะครับ ก็คือข้อที่1เนี่ยดูกราฟก่อนว่ามันเป็นขาขึ้นหรือยัง โดยการดูจาก Moving average 50 วันและ 200 วัน ข้อที่ 2 ก็คือหลังจากที่มันอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วเนี่ย มันอยู่ในฐานราคาไหนนะครับ ถ้ามันอยู่ในช่วงฐานที่ 1 ฐานที่2เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ดีอยู่ แต่ว่าถ้ามันไปที่ stage ถ้ามันไปที่ฐานที่ 3 ฐานที่ 4 ฐานที่ 5 แล้วเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่อันตรายนะครับ อาจจะเรียกว่าหมดรอบแล้ว พอเราซื้อไปมันตกแรงเลยก็มีนะครับ เรียกว่าแบบไปอยู่บนยอดดอยกันเลยอะ <laughs> ถ้าอย่างนั้น ส่วนข้อที่ 3 ก็คือการที่เราดูงบการเงินว่ามีการเติบโตมากแค่ไหนนะครับ โดยดูจากรายได้และกำไรว่าเทียบกับ quarter เดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยควรจะบวกเกิน 20% นะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 จุดซื้อของเราเนี่ยควรจะมีความเสี่ยงที่ต่ำนะครับ หรือว่ามีการสวิงราคาอยู่ที่ไม่เกิน 10% โดยที่จุดที่ break out เนี่ยควรจะมี volume การซื้อเข้ามาที่สูงด้วยนะ ถึงจะน่าสนใจนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เริ่มลงทุนในตลาดหุ้น ทั้งหุ้นไทยหุ้นอเมริกานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ